สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม คลิปนี้ จะเป็นการแนะนำวิธีใช้ application icsee ควบคุมกล้อง Wi-Fi Smart Camera นะครับ วันนี้จะมาแนะนำ การใช้ปุ่มฟังก์ชัน Cruise Control หรือการล่องเรือ นั่นเองครับ ปุ่ม Cruise Control จะอยู่ด้านล่างนะครับของจอ ด้านขวานะครับ ตรงนี้นะครับ กดขึ้นมาได้เลยครับ กดแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรา เลือกนะฮะตำแหน่ง 1 2 3 โดยการเราจะเลื่อนนะครับ เลื่อนจอกล้องนะฮะ ให้ไปอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการในจุดที่1แล้วเราก็กดปุ่มที่1นะครับ เพื่อที่จะล็อกตำแหน่งไว้ หลังจากนั้นเราก็ มา เลื่อนในตำแหน่งที่2นะครับ แล้วก็ ล็อกตำแหน่งที่2ไว้ แล้วก็แพนกล้อง มาล็อกในตำแหน่งที่3เพื่อที่จะ control ให้กล้องมันหมุน auto นะครับ พอล็อกตำแหน่งที่3เสร็จแล้ว เพื่อนๆนะครับ ลูกค้าลองกดปุ่มคำว่าล่องเรือดูนะครับ เห็นไหมครับ กล้องมันจะทำหน้าที่ในการแพนกล้องอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไป แตะเลื่อนที่หน้าจอ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เรากด แต่ละหมายเลขเลยก็ได้ อย่างเช่นเราต้องการที่จะดูในตำแหน่งที่1นะฮะเราแตะไปตำแหน่งที่1 กล้องมันก็จะหมุนออโต้ไปในตำแหน่งที่ 1 ที่เราล็อกจอไว้นะครับผม หรือเรากดมาตำแหน่งที่2นะครับ มันก็จะหมุนมาที่ตำแหน่งที่2ให้ แล้วก็ แตะตำแหน่งที่3มันก็จะมาที่ตำแหน่งที่3ให้ แตะตำแหน่งที่2ถ้าเกิดในตำแหน่งที่เราล็อกจอล็อกจอภาพไว้ ไม่ถูกใจนะครับผมวิธีการลบแล้วตั้งค่าใหม่ก็ง่ายๆครับนั่นก็คือให้ กดแช่ไปในตำแหน่งนั้นๆนะครับผมแล้วก็กดลบจุดล่องเรือ กดแช่ไว้แล้วก็ลบจุดล่องเรือนะครับ กดแช่ไว้แล้วก็ลบจุดล่องเรือ แค่นี้ครับก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็เริ่มตั้งค่าใหม่เหมือนเดิมอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณมากครับ